สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทยครับได้จัดโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ที่ลานอเนกประสงค์พระธรรมมังคลาจารย์วิชั้นหนึ่งวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา นายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยมีพระเทพภาวนาวชิรคุณวิเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารให้การต้อนรับและให้เมตตาสนับสนุนการจัดโครงการร่วมด้วยนายสุนันท์อรุณนพรัตน์นายกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย นายจักรีรุจิขจรเดชนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนหลุยคณะกรรมการสมาพันธ์และผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่มาเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ โครงการดังกล่าวครับจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมส่งเสริมสุขภาพช่องปากแก่พระภิกษุและสามเณรในจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความรู้ในด้านการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างถูกวิธี ลดการเกิดฟันผุและโรคเหงือกกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการตรวจสุขภาพช่องปากขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันและผ่าฟันคุดแก่พระภิกษุและสามเณรกว่า 350 รูปพร้อมบริการตรวจวัดสายตาและจำหน่ายแว่นสายตาราคาพิเศษโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทหอแว่นกรุ๊ปจำกัด การดำเนินโครงการได้รับความร่วมมือจากทีมทันตกรรมอาสาตามรอยพ่อนำโดยทันตแพทย์กฤษดาธิรานนท์พร้อมด้วยทันตแพทย์อาสาและสมาคมศิษย์เก่ารวม 14 สถาบัน ทั้งนี้สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์และถือว่าการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งการสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการทำความดีเพื่อพ่อของแผ่นดินอย่างแท้จริง